ราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมเนาะก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็น feel แบบอ่อนไหวอะไรต่างๆง่ายนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าชาวราศีกุมความรักในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ คนอ่อนไหวไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนแบบเออเหมือนแบบยังไงดีล่ะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ชาวราศีธาตุน้ำโทษทีค่ะ เป็นชาวราศีธาตุลมเนาะชาวกุมเนี่ยจะเป็นธาตุลมนะคะ ก็จะเป็น feel แบบไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่เนาะก็ประมาณว่าเออมีการแบบเขาเรียกอะไรบางทีก็เปลี่ยนใจง่าย บางทีก็รู้สึกนู่นนี่นั่นต่างๆ ได้ง่ายอะไรประมาณนี้ชาวธาตุลมนะคะ บางทีก็โมโหร้ายเช่นเดียวกันเนาะมามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุอ่าชาวราศีกุมนะคะ อันนี้เนาะใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเราก็จะมีแยกเป็นราศีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้นะคะ ดูย้อนหลังได้เนาะโอเคสำหรับชาวราศีกุมนะคะ แม่หมอเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์น่าจะแย่แล้วนะใครมีเพื่อนชาวราศีกุมรีบเรียกเพื่อนเข้ามาดูเลยนะคะ เข้ามาดูด่วนเลยนะว่าแบบตอนนี้ความสัมพันธ์แย่แล้วนะคะ คือทำไมนะไพ่บอกว่าเราเนี่ยมีความทุกข์เรามีความกังวลใจกับเรื่องของคนรักมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ มีความแบบว่าเออเหมือนชาวราศีกุมเนี้ยคือเหมือนความความสัมพันธ์แย่นะคะ ต้องบอกเลยว่าแย่มาระยะหนึ่งเนาะพอแย่แล้วคือต่างคนต่างไม่แก้ ไม่แก้ ฉันก็ไม่แก้เธอก็ไม่แก้ ไม่มีใครคิดจะแก้อะไรเลย The Tower เลยบอกมาว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเปราะบางเนาะอาจจะพังตอนไหนก็ไม่รู้ อาจจะแตกตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยคือต้องพูดเลยว่าแบบเออเอาเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่ใจเย็นต่อกันก็ต้องแยกกันอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่รักของคนโสดชาวราศีกุมจะเป็นยังไงนะคะ เอออันนี้ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี้ยคือมีคนเข้ามา มีคนอยากเข้ามานะ ต้องบอกเลยว่ามีคนอยากเข้ามาจีบมาทำความรู้จัก แต่ตัวเรา ปีกวิเวกค่ะ เราไล่เขา เราไม่อยากจะสนใจใคร เราไม่อยากจะให้ใครเข้ามายุ่งกับชีวิตเรา คือกลายเป็นว่านะตอนเนี้ยคนราศีกุมคือ เหมือนปากอย่างใจอย่างเนาะ คือใจอยากมีแฟนมาก แต่ว่าพฤติกรรมเราบางอย่างอ่ะ มันก็ผลักไสคนออกไปเนาะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าเออความรักความสัมพันธ์นะตอนนี้ของชาวราศีกุมคนโสดเนี่ยเลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบโอโอเคฉันไม่พร้อมจะเปิดรับใครแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่รักใครเลยแต่คือมันแค่ยังไม่เปิดพร้อมรับในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคนที่คนคุยเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นยังไงนะคะ โสดวนไปโอเค เนาะคนคนแบบชาวราศีกุมเนี่ยคือถ้าอยากจะมีใครอ่ะมันต้อง ออกจาก comfort zone ตัวเองก่อนเนาะต้องต้องเหมือนแบบว่าออกมาให้ได้ก่อนนะตอนนี้ซึ่งมองเลยว่าแบบเออชาวราศีกุมคือเหมือนไม่อยากไม่อยากเข้าหาใครแต่ก็อยากให้มีคนเข้าหาซึ่งแน่นอนถ้าเราไม่เข้าหาใครก่อนเราอาจจะไม่มีใครนะคะโอเค อ่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมชาวราศีกุมเนี้ยทำไมเขาถึงดูพฤติกรรมแปลกไปทำไมเขาถึงดูเหมือนคนแบบว่าไม่ลงเอยกับเราสักทีทั้งๆที่คุยกันมานานแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเขาก็มีคนที่ถูกใจอยู่ อ่า ตายแล้วทำไมดูเหมือนเป็นมือที่สามอีกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ หน้าไพ่บอกว่าตัวเขาเองยังลังเลในตัวเราเยอะมาก คือเขาดูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคุยนะตอนเนี้ยเราอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ตรงใจเขา และเขาเองอ่ะก็รู้สึกได้เลยว่า เออ เขาก็ไม่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้เขาก็มองหาคนอื่นในเวลาเดียวกัน มันเลยทำให้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะตอนนี้ค่ะ ของชาวราศีกุมเนี้ย คืออาจจะบอกได้เลยว่า น่าจะยังไปกันไม่รอดเนาะ คุยกันได้ระยะหนึ่งก็ต้องแยกทางกันเนาะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบกันได้ง่ายๆขนาดนั้น คือหมายถึงว่าคุยกันได้ระยะหนึ่งต้องแยกทางกัน แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาอีก แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนกันอีก เลยกลายเป็นว่าไม่รู้เลยว่ากับคนนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะ เพราะหน้าไพ่ก็บอกว่าเออเขาจะยังไม่ชัดเจนกับเราอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาก็มองหาคนที่ถูกใจของเขาต่อไปอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่เนาะหรือว่าคนแบบว่าคนที่จะมาเป็นแฟนของชาวราศีกุมในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี้ยมีเกณฑ์ไหมหรือว่าเราจะลักษณะเป็นยังไงนะคะ โอเค ได้บ้างเนาะก็ตุลอ่าไม่ใช่โทษทีค่ะอ่าเมษสิงห์ธนูเนาะก็จะเข้ามานะคะ คือเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีพลังงานความแบบความกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยกระตือรือร้นอย่างรุนแรงเข้ามาเนาะเข้ามาจีบแบบแรงมาก คือจีบฉันเร็วมาก แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีใครลักษณะประมาณเนี้ยเข้ามาเรารีบคว้าไว้เลยนะคะ รีบคุยรีบดำเนินความสัมพันธ์รีบทำความรู้จักกันเลยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหายไปนะคะ เพราะว่าคนคนนี้จะไม่ชอบรออะไรนานๆนะคะ ชาวราศีกุมเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ